สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอวิธีการใช้เจ้าตัว TOA รูปชิวนะครับ ทาหลังคา อันนี้เป็นหลังคาลอนคู่นะฮะ มีช่างเข้ามา service ไปแล้ว2รอบนะครับ แต่ว่ายังไม่หาย แล้วพอดีทาง เจ้าของนะครับก็ มาเจอผมนะครับ ก็เลย ให้ผมลองมาทำดู ครั้งแรกผมทำไปแล้วประมาณ2-3 วันนะฮะผมก็รอฝนตกว่ามันจะอยู่ไหมนะครับ ปรากฏว่ามันไม่อยู่นะครับ เพราะว่าปัญหามันก็คือ ตรงลอนด้านข้างนะครับ ก่อนที่เขาจะใส่หลบ ลอนข้างนี้เขามีการตัดนะครับ ตัดเพื่อให้มันประกบกับ เจ้าครอบข้างได้นะครับ เป็นกระเบื้องลอนคู่นะฮะเขาตัดแล้วทีนี้ ตัดแบบไม่ถึงสันแบบนี้นะฮะ ไม่ได้ตัดที่สันเลย อาจจะตัดริมๆประมาณเนี้ยฮะ ตัดริมแบบตัดตรงร่องเลยนะครับ เพราะว่าด้วยระยะที่ผมลองเช็คดูนะฮะ แล้วทีนี้เขาก็เอา ปูนนะครับ เข้าไปยัด ข้างๆนะครับ ไปยัดไว้แล้วก็ พอยัดปูนเสร็จแล้วก็ไม่ได้มีการทา กันซึมอะไรนะครับ ก็ ทีนี้ปัญหามันก็คือน้ำมันซึมเข้าไปในปูนนะครับ ครั้งแรกผมทำแล้วนะฮะทีนี้ว่าผมทำไม่สุด ผมคิดว่ามันไม่ใช่ซึมจากปูน ผมคิดว่ามันซึมจาก ข้างเชิงชายนะฮะผมคิดว่ามันซึมข้างเชิงชายตรงนี้ ผมก็เลยมาอุดตามข้างเชิงชายนะครับ เพราะผมคิดว่าน้ำมันย้อนมาตามเชิงชายแล้วมันก็ซึมเข้าไป นะครับ ทีนี้ ปัญหามันก็คือมาจากด้าน ปูนนะครับ ปูนด้านข้างที่เขาอุดแล้วเขาไม่ได้ใส่ทากันซึมนะครับ ทีนี้ผมวิธีการทาก็คือผมจะใช้เจ้าตัวตะข่ายไฟเบอร์นะฮะถ้ามองใกล้ๆนะฮะจะเห็นเป็นลายๆนะครับนะฮะเป็นลายๆอันนี้ทาไปหนึ่งรอบแล้วนะครับ จะเห็นร่องตะข่ายนะฮะ จะเห็นร่องตะข่ายแบบลายๆนะฮะถ้าทาสองรอบมันจะหมดร่องนะครับ หมดร่องตะข่ายแล้วก็ มันจะเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็มัน ป้องกัน ได้ 100% นะครับ ก็ถ้าเราไม่ใส่ตะข่าย มันก็จะอายุการใช้งานมันก็จะอยู่ได้ไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะครับ อาจจะนานเหมือนกัน2-3 ปีหรือ 4-5 ปี ถ้าเราทาดีๆนะครับ แต่ว่าถ้าใส่ตะข่ายมันก็โอเคหน่อยคือมันมี แรงยึดเกาะนะครับ มีแรงยึดเกาะของ ตะข่ายไฟเบอร์ซีเมนต์ตัวนี้นะครับ ม้วนหนึ่งก็ไม่กี่บาทนะแค่25 บาทประมาณนั้นเองนะฮะ ก็เอามาปะ แล้วก็ก่อนที่จะปะก็เหมือนคลิปที่แล้วที่ผมทำให้ดูนะครับ ก็คือทาไปบางๆก่อน1รอบนะครับ พอทาอย่าให้มันแห้งนะครับ พอมันไม่แห้งเสร็จแล้วก็ เราก็รีบปะเจ้าตัวแผ่น ไฟเบอร์ไอตะข่ายไฟเบอร์นะครับ ปะแล้วเราก็ใช้แปรงนะครับแปรงแล้วก็จิ้มจิ้มพยายามให้มันแนบกับชิ้นงานที่เราทานะครับ บางทีตรงจุดไหนที่มันเผยขึ้นมาแล้วก็อาจจะใช้คัตเตอร์นะครับกรีดเพื่อให้มันยุบลงไปนะครับอันนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับก็เพื่อให้ชิ้นงานมันแนบสนิทนะครับ อันนี้ก็ขึ้นมาอยู่สูงเลยนะฮะ ประมาณชั้น4นะครับ ขึ้นลงก็ค่อนข้างลำบากอันตรายนิดนึงครับ อาจจะได้ยินเสียงเครื่องบินนะครับ <laughs> นี่อยู่ข้างๆสนามบินดอนเมืองเนี่ยฮะตรงจุดเครื่องบินลงนะฮะดูฮะท่านผู้ชมจะเห็นเครื่องบินนะครับ ที่มองไกลๆเครื่องบินมาลงพอดีนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆผมก็จะนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ